ขอนิดเดียวแต่ไม่กล้าสั่งการ ขอกราบเท้าพี่น้องอสมทุกคนนี่แหละครับ ให้เราใช้ความพยายามอย่างที่สุด เอาพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเราผู้สูงอายุของเรามารับวัคซีนให้ครบให้ได้ครับก่อนสงกรานต์ นะครับ ต้องทำครับ ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ใครจะบอกว่าไม่เอา อยู่ของ ฉันอยู่ของฉันได้ฉันไม่ได้ไปไหน ต้องขอให้ ผู้สูงอายุเหล่านั้นเปลี่ยนความคิดครับแล้วมารับวัคซีน ทางพวกผมจะนำวัคซีนออกไปนะครับ กระจายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ การศึกษาทางการแพทย์บอกแล้วว่า ความจำเป็นที่สุดของผู้ที่จะได้รับวัคซีนคือผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับในประเทศไทยนะ เพราะว่าคนหนุ่มคนสาวคนวัยกลางคนที่มีสุขภาพปกติเนี่ย เขาไม่เป็นไรแล้วเขาได้รับ3เข็มแล้ว นะครับบางคนได้รับเข็มที่4ต่อให้ติดเชื้อเขาอยู่ได้เขาไม่อาการหนัก เขา5วันหาย7วันหายนะครับแต่ว่า ต่อให้เขาแข็งแรงให้เขาติดเชื้อเขาไม่มีอาการหนักแต่เขายังแพร่เชื้อได้นี่ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้พี่น้องอสม.เข้าใจใช่ไหมครับ คนติดเชื้อแข็งแรงยังไงยังแพร่เชื้อได้พอแพร่เชื้อกลับไปบ้าน เจอพ่อแม่ไม่ได้ รับวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียวหรือรับวัคซีนแค่2เข็ม เรียบร้อยครับ เราไม่ต้องการเราต้องการให้ท่านอยู่กับเราไปนานๆ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่จะทำให้ ไม่เกิดความเสียหายก็คือให้ผู้สูงอายุมารับวัคซีนขอความร่วมมือพี่น้องอสม.ชาวบึงกาฬแค่นี้ครับ เพื่อพวกเราทุกคนเพื่อพ่อแม่พวกเราทุกคน แล้วเราจะได้ฉลองสงกรานต์อย่าง มีความสุข เรามีญาติพี่น้องตอนนี้ไปทำงานกรุงเทพไปทำงานนครพนมบุรีรัมย์เชียงใหม่ ภูเก็ตหาดใหญ่สงขลา พี่น้องโทรไปครับส่งไลน์ไปก็ได้7 วันก่อนกลับบ้าน อย่าไปเที่ยว ให้มากนักเด้อ อยู่บ้านให้มากที่สุดเพราะจะได้กลับมา พบพ่อพบแม่จะได้อยู่ใกล้ชิด รดน้ำอวยพร แล้วอยู่กันในบ้านได้อย่างมีความสุขเขาเรียกอะไรครับ ล้างตัวให้สะอาดนะครับ อย่าไปเที่ยว กินเหล้ากับเพื่อนฝูงเยอะๆอย่าไปในที่เสี่ยง ที่มีคนเยอะๆนะครับอย่าไปในที่ที่ ทำให้เราติดเชื้อได้แล้วก่อนออกจากบ้านก่อนออกจาก อะไรอ่ะ ที่ไปทำงานข้างนอก ก่อนจะกลับมาบ้านพูดง่ายๆก่อนจะกลับมาบ้านเนี่ย ตรวจ ATK แล้วเดินทาง ถ้าไม่มีอะไรปุ๊บทุกคนปลอดภัยแต่ถ้าติดเชื้อ เราก็ต้องยอมที่จะแยกตัวอยู่ พี่น้องอสมส่งไลน์อย่างนี้ไป ส่งไปให้ทั่วประเทศ นะครับพวกเราจะได้ฉลองสงกรานต์ได้อย่างมีความสุขจริงๆ แสดงให้โลกรู้เลยว่า ด้วยศักยภาพของอสมเนี่ย นะครับแล้วระบบการสาธารณสุขที่เข้มแข็งของประเทศไทยประเทศไทยสามารถผ่านเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลครอบครัว ที่สำคัญที่สุด ของประเทศไทยเนี่ย นะครับ ไปได้อย่างสวยงาม ที่สำคัญที่สุด แล้วสิ่งที่มีความหมายที่สุดคือกับพวกเราครับพวกหมอพวกพยาบาล พวกเจ้าหน้าที่บุคลากรทางด้านสาธารณสุขทุกคน